ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ เรามาหาด้วงมะพร้าวกันนะคะ FC นี่ เห็นแล้วอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ เอาไปทั้งอันนั้นเลยนะคะนี่เราไม่เอา เราไม่เอาแต่ตัวมัน เอา เพราะว่ามันออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม มันอยู่ในรูนะคะ เนี่ย เห็นเปล่า นี่ด้วงมะพร้าวนะคะ สาววินบกล้าจับขอย่าน ไม่ใช่ว่าไอ้นั่นนะคะ บ่ได้แม่นดัดจริตเด้อขอย่านพี่น้อง สาววินกลัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นหนอนไง กลัวที่สุดก็คือหนอนนะคะ นี่มาเบิ่งดูนี่ผู้ใดสิบ่ย่านเนาะ เจ้าบ่ย่านตินี่ สาววินย่านแฮงเด้นี่ <laughs> แต่มาหาได้อยู่ต้องใช้อันเหล็กคีบนะคะ เบิ่งน่ากลัวไหม ผู้ใดสิกล้าจับเนาะ บ่ได้กล้าจับได้สาววิน สาววินกลัวมากๆนะคะเนาะ คือพ่อใหญ่เพิ่นขุดออกมาแล้วนะคะ สาววินก็แค่มาแงะหา และสาววินก็ฟันหาด้วย ก็หลายอยู่ โอ้ย หลายหลายตัวน้อย มันหลายหลายไหมพี่น้อง สิเอาเมือเพาะอยู่เฮือนบ่นี่ โอ้ย หลายแฮง ไปเอากลับไปบ้านเรา ลูกมันเยอะเยอะ เนี่ย รับบทหนักนะคะ ได้มาหานางมะพร้าว ด้วงมะพร้าวนะคะวันนี้ <laughs> หาด้วงมะพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่ควัดออกมาแล้วนี่ สาววินก็มาหาต่อ จะเห็นตัวมันไหมนี่ ฮะ เห็นตัวมันไหมเอ่ย ตัวมันไหม อู้ ลูกเยอะ ลูกเยอะมันมาก ลูกมันเยอะเยอะนะ เอาไปเลี้ยงใส่กะละมังอยู่บ้านเราไหม เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงให้มันเกิดลูกนะคะนี่ โอ้ย ลูกมันหลายหลายเด้พี่น้อง พ่อใหญ่นี่แหละฟันสะฟันไส้ออกมา มีตัวหรือเปล่าไม่รู้ ต้องสาววินต้องรับบทหนัก ต้องมาหาด้วงมะพร้าว นี่ เห็นไหม กระดึดกระดึดอยู่ในนี้ เห็นเพียงพี่ FC ว่าอยู่มันคือหันดูดนี่ไง สองตัว อุ้ย ที่ผีกระตัวหนึ่ง แตกแล้ว ตายแล้ว <laughs> บีบมัน อึด เนี่ย อีกตัวหนึ่ง ว้าว เบิ่งดูนี่พี่น้อง แต่ย่านบ่ บ่ได้สิบ่ย่านเนาะ เขาย่านเด้ กระดึดกระดึดอยู่ ให้เขาจับ เขาบ่จับเด้ แต่กินก็ไม่รู้จะกล้ากินหรือเปล่ากลัว แต่ผู้ใหญ่กินดิบเลยนะเขาบอกว่าเป็นยาชูกำลังพะนะ อุ้ยใช่เปล่า ผู้ใดสิลอง เอาบอสาววินสิส่งไปให้ มันเกิดจากธรรมชาตินะทีเนี่ย จากตอมะพร้าวเนาะ เพิ่นบอกว่าเป็นยาสู้กำลังว่าสั้น พี่น้อง FC จะเอาไหมสาววินจะส่งไปให้ จะเอาไหมเอ่ยเดี๋ยวสาววินสิส่งไปให้เด้อ <laughs> ผู้ใดสิลองซิมเบิงนะคะ อันนี้ด้วงมะพร้าวทองของแท้ๆเลยได้อนี่ ออกจากต้นเลยได้อนี่ พ่อใหญ่ข่อยก็ซะซ่าอย่าอย่างดูให้ข่อยมาหาตัวบัดนี้ มีตัวไหมนี่ อุ้ย เอาขุดหาข้างล่างมาดิ นี่ ต้องใช้เสียมแล้วล่ะ ตรงนี้เบิดหรือเปล่า ตักขึ้นมา ค่อยๆตักนะคะ นี่บ่น้องข้างล่างข้างใต้นี่ ถ้ามันเห็นตัวมันจะกระดึดกระดึดอยู่นะคะ FC นี่ไง เห็นไหม สิกระดึดกระดึดอยู่ไหม ให้คอยจับขอยบ่จับเดี๋ยวข่อยย่าน สาวินกลัวนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะคะ ให้จับก็บ่จับเด้ย่านกลัวนะคะ กลัวมาก ตัวเล็กมันก็มี เดี๋ยวเราเอามันไปปล่อยอยู่บ้านให้มันอยู่ในบ้านนะคะ มันจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะนี่ ให้มันกินอันนี้แหละ เมื่อกี้เห็นสองตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตัวใหญ่อยู่นะไปไหนแล้ว นี่ไง นี่เห็นไหม ดุกดุกดุกดิกดุกดิกอยู่ ว้า ขอโทษ โอ้ยจับยากที่ได้พี่น้อง เพราะว่ามือหนึ่งก็จับมือหนึ่งก็ขุดเนาะ มือหนึ่งก็จับขากล้อง มือหนึ่งก็ขุดไหม เอายากเติบอยู่ แต่ก็พยายามสูง เพราะว่าถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ โอ้ขอลืมตั้งไว้ เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นอยู่นะคะ ว้า นี่เห็นไหมเออ นี่กระดึกกระดึกกระดึกอยู่นี่พี่น้อง FC เห็นบ่ว้าย ดุดดิดดุดดิดดุดดิดอยู่เนาะ นี่อีกแล้วตัวหนึ่งเห็นไหม ต้องค่อยๆแงะนะคะ ไม่งั้นมันเหมือนโดนตัวมันนะมันจะแตก อีกแล้วหนึ่งตัว เห็นบ่พี่น้อง FC ย่านนะคะ สาววินกลัว สาววินนี่กลัวที่สุดเลย กลัวมันเต้นดึงดังดึงดังเนาะ ผู้ใดสิบ่ย่านเนาะพี่น้อง ขอย่านได้บ้งเลยนี่ เท่ากับเป็นบ้งนะคะ เป็นกับเป็นหนอนเลยได้นี่ โอ้ยถุงเงินเอ้ยเฮ็ดพี่สั่งเด้ นี่พี่น้อง FC เราก็จะเอาอาหารมาให้มันกินด้วย เอาอันนี้ไปด้วย เพื่อที่จะเลี้ยงมันนะคะ เนี่ย อุ้ย พูดนะ เฮ้ย ผู้ใดสิบ่กลัว กลัวตัว คนตัวเล็กๆก็มีนะคะ ไป เดี๋ยวเอาหน่อมะพร้าวไปให้กิน อยู่บ่เฮือนพุ้นละ เอาคือบ่ออก เอา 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 เข้าไปลึกมันออกไม่ได้ <laughs> เอา ถุงเงิน เอ้า ทำไมมันออกมาไม่ได้นะ มันเข้าไปลึกออกไม่ได้เลย เอาพี่น้อง FC มันออกมาได้ไหม มันคือแน่นแท้ เป็นอะไร มันเอาหัวมันดีดเข้าไปข้างใน มันออกมาได้ไหม มันจะออกหรือเปล่า โอ้ มันตัวใหญ่ ไม้หนีบมัน เราก็ไปดึงก้นมันนะคะ โอ้ย ออกบ่ได้เลย เกือบตายบ่มึง โอ้ย ตักขี้นี่ขึ้นมาก่อน วิถีชาวบ้านนะคะ หาด้วงมะพร้าวนะคะ อุ้ยออกมาแล้วตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้อง FC อุ้ยอยู่นี่ก็มีออกมาสองตัวเลย ตัวใหญ่ก็ ออกมาอยู่ข้างนอกพี่ไหม ตักเสียมตักออกมา เราจะเอามันไปปล่อยที่บ้านด้วยให้มันใหญ่ก่อนเฮ้ย นี่เห็นไหมกระดุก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  อุ้ย เนี่ย ดอกพี่น้อง FC โอ้ยเยอะมากว้าย อุ้ยมาเบิ่งข้างใต้ หลายหลายอีโหลอีแหลไหม มาดูยุยะยุยะอยู่นะคะนี่ เห็นไหม เห็นไหมมันยุบยิบยุบยิบอยู่ เนี่ย เห็นไหม เยอะอยู่ โอ้12 นาทีแล้ว